เราลองสตาร์ทดูก่อน ไปแล้ว ก้านดัง
ผมไม่บอกว่าเลย สงสัยว่า
ก้านดังแหละ ก้านเคก
เครื่องไฟละใช่ไหม เครื่องไฟที่ไหนครับ
เห็นนะ แล้วก็
ลงมาเมาเลย
คันนี้เนี่ยมีอาการ ก้านดังนะก้านดัง
นี่เรานี้
ก้านเคกตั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 กเลย
เครื่องมัน มันก็เขียนแบบชอบ
คือแบบนี้แล้วก็เสื้อสูบนี่มีรอย มีรอยด้วยไม่รู้ว่ามองเห็นกันไหมนะ เนี่ย จะมีรอยด้านใน นะก็โทรถามเจ้าของรถแล้วล่ะว่าซ่อมไหมก็ซ่อมนะ นี่นะถ่ายให้ดูนะ คือเจ้าของรถเนี่ยให้ถ่ายให้ดูหน่อยว่า ถอดแบบไหนยังไงแบบนี้นะผมก็ถอดแบบนี้ นะครับ สวัสดีครับวันนี้มาอีกวันหนึ่งนะครับมาอีกวันหนึ่ง นะมาทำ สตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มเก็บงานนะครับเริ่มใส่ อุปกรณ์เข้าไปนะ ก้านดังก็เงียบแล้วนะอันนี้ยังไม่ได้ใส่กรอง เติมน้ำ เครื่องเงียบแน่นอนนะครับ เปลี่ยนก้านใหม่นะครับเปลี่ยนก้าน เสื้อ อ่าแล้วก็คว้านเสื้อแล้วก็ เปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนใหม่นะครับ เงียบๆเลย นะ รู้สึกว่าน่าจะต้องเปลี่ยนเม็ดให้พี่เขาด้วยเพราะว่าเม็ด เม็ดไอ เม็ดเบี้ยวหน่อยนึงนะ สตาร์ทใหม่ รู้สึกว่าคันนี้มันมีไฟรูปเครื่องโชว์ด้วยนะ โอเคเดี๋ยวน่าจะลบโค้ดน่าจะหายอยู่นะ โอเคอันนี้เรียบร้อยแล้วนะไม่มีเสียงแน่นอน อ๋อโอเคนะ pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ผมเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะ แต่ว่าผมไม่ได้ล้างรถให้นะครับ คือน็อตทุกตัวนี่ใส่หมดเลยนะ แล้วก็ เปลี่ยนเม็ด ใส่เม็ดให้เขาใหม่นะครับ เม็ดนี่มันเบี้ยวแล้วก็ลูกลูกสูบ แหวนนะครับ แล้วก็ไอ ชุดข้อเหวี่ยงชุดก้านนะ ชุดก้านมัน เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะ ผมพามาดูไอ้ที่มันมีปัญหาที่มันดังนี่ นี้ นี่ เห็นไหม นี่นะครับ มันเป็นร่องแบบนี้นะ เนี่ยมันสึกนะครับ มันสึกเลยมันก็ดังเคกตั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 กนี่นะ นะ ปกติมันเรียบๆ นี่มันสึก ก็เลยดังนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนก้าน pcx มาเดี๋ยวสตาร์ทให้ดู มานะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู ทำเบรกก่อนครับ นี่ นะ เงียบกริบแน่นอน อันนี้เป็นไอ้ที่มัน ไอ้ที่ควักๆเนี่ยช่วงไอ้ชุดคลัตช์หลังนะคลัตช์หลังมีเสียง นะลูกปืนคลัตช์นะ นี่สตาร์ทนิ่มๆเลยนะครับ นิ่มๆเลย แล้วก็โค้ดผมก็ลบเรียบร้อยนะครับ มันติดโค้ดห้าสองขึ้นโค้ดห้าสองนะ เพราะว่ารอบไอ้ข้อเหวี่ยงมันผิดปกตินะครับ มันก็จะขึ้นห้าสองนะครับ นิ่มๆเลย นะ นิ่มๆเลยนะครับ นิ่มๆเลยนะครับ นี่พรีเซนเตอร์ผมนิ่มไหมครับ นิ่มไหมโอเคไหม ทำเร็วไหมพี่บ้าผมทำเร็วไหมครับ ใช้เวลานานไหม ไม่นาน หรือว่านาน มาเมื่อวาน
มาเมื่อวาน
มาเมื่อวานเสร็จวันแล้ว เสร็จวันนี้
<laughs> มาเมื่อวาน
น็อตน็อตเยอะไหมพี่ผมเห็นผมน็อตเยอะไหม น็อตเป็น
วางเต็มลังอะไร
น็อตเต็มลังนี่นะน็อตเมื่อวานผมถอดไว้เต็มนี้เต็มลัง นี่แล้วก็นี่ ไอยาง รองโซ่ราวลิ้นนะเนี่ยไม่ไม่รู้มันเป็นสีดำหรือว่ามันไหม้นะครับ เรียบร้อย ลูกสูบ ลูกสูบ ลูกสูบแหวนนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่าของเดิมไอ้เสื้อเดิมมันเป็นรอยแล้วนะ นี่พร้อมส่งงานให้ลูกค้ามาเอารถนะครับ นะใครสนใจที่จะซ่อมเครื่องก็แวะมาได้นะครับ ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะครับ เสร็จแน่นอนนะครับ ถ้าหากว่าผมมีงานเยอะก็ลูกค้าก็เอารถมาฝากจอดไว้แบบนี้ก็ได้ ไม่เกิน สอง วันเสร็จแน่นอนนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ ใครสนใจเรื่องใดก็ทักมาครับผม